สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มานั่งหน้าบ้านเช่นเดิมจ้ะ มาดูคลื่นเนาะ น่าจะเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้ว ลมหนาวมาแล้วจ้า ลมหนาววีวี พัดเข้ามาแล้วจ้า ลมเย็นบรรยากาศ บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ชายหาดเลย <laughs> อันนี้ชายหาด อันนี้ชายหาด น้ำจืดหน้าบ้าน หน้าบ้านฉันเองเนาะ ลมแบบนี้ กลิ่นลมแบบนี้ กลิ่นลมหนาวเข้ามาแล้วจ้า เรือก็เกยตื้นแล้วจ้า น้ำกำลังลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคน เดี๋ยวอีกหน่อยเขาก็ทำไร่ทำนา อ่า ข้างหน้านี้ก็จะเต็มไปด้วย ท้องไร่ท้องนานะจ๊ะ <coughs> เพื่อนๆได้ยินเสียงลมไหมจ๊ะ เสียงลม เสียงลม ทางทิศตะวันออก พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้น ผู้คนก็ไปยกลอบยกไซที่ตัวเองดักไว้ บรรยากาศมันได้พี่น้อง ชิวชิว ชิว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  ก็แค่เหล็กมันหักก็ซื้อเหล็กมาใส่ อ๋อ เห็นแล้ว น้องบ้าน บ้านญาติหลังโน้น อ่า เหล็กกันสาดมันพังเนาะ มันหนักน้ำตอนนั้น ก็ฝากเขาไม่อยู่เนาะ ไปทำงานที่ชลบุรี เขาฝากให้ดูติดต่อช่าง มาดูบ้านให้หน่อย กันสาดหน้าบ้านมันหักว่าซั่น เราก็ยัง <coughs> พี่น้องเอ้ย ใครชอบกินดอกขี้เหล็กนะ เห็นไหม ดอกขี้เหล็กเต็ม แต่ก่อนยายอ้อยก็ไม่เคยกินนะทุกคน ดอกขี้เหล็กเนี่ย พอเอามาต้ม เอ่อ จิ้มกับน้ำพริกก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เออ เยอะแยะเลยว่ะ มีเวลามาสอยเอาป่ะเนี่ย เห็นไหม สวยนะ ดอกขี้เหล็ก แต่ถ้ามันดอกบานแล้วมัน มันไม่อร่อย มันจะ มันคือมันไม่อร่อย <laughs> ต้องเอาดอกตุมๆที่อยู่ตรงปลายๆนะทุกคน ตรงเนี้ยนะคะ ตรงนี้ที่เห็นหญ้ารกๆตรงนี้ กับตรงนู้นทำไมมันต่างกัน เพราะตรงนี้บ่อน้ำมันเขาได้เช่าแล้วจ้ะ เนี่ยเลยหน้าบ้านยายอ้อยมานิดนึง เลยหน้าบ้านยายอ้อยมาตรงนี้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 ปุ๊บ คือที่แปลงนี้มีจำนวนยี่สิบไร่ เขาไม่ขาย เขาไม่ขาย เขาก็เลยให้บ่อน้ำมันเช่าทางเข้า เพราะบ่อน้ำมันเขาไปซื้อได้อยู่ตรงนู้น อยู่ปลายตรงนู้นเนาะ มีเจ้าเดียวที่ไม่ขาย แต่ถ้าไม่ผ่านตรงช่องทางนี้ ก็คือไม่มีทางเข้า จะไปเข้าคันคลองก็ลำบาก เพราะรถใหญ่เนาะ เขาก็เลยจำเป็นต้องมาเช่าแปลงนี้ จำนวนสองไร่หรือเปล่าตรงนี้เนาะ แล้วเข้าไปทางนู้น แต่ข้างในขายหมดจ้ะ ปกติให้เขาเช่าก็ได้ ถ้าคนไม่ไม่ร้อนเงินมากจนเกินไป เช่าแล้วก็ที่นาก็ยังเป็นของตัวเอง พอเขาหมดสัมปทานบ่อน้ำมัน อ่า ที่นาก็เขาก็แปรสภาพเป็นที่นาให้เราเหมือนเดิม เราก็ยังมีที่ไร่ที่นาให้ลูกให้หลาน แต่ไม่เข้าใจว่าเขาจะขายทำไม เพราะว่าขายสมมตินะ ตอนนี้ เพราะว่าทำไมยายอ้อยถึงรู้เนาะ เพราะเขามาทำสัญญาซื้อขายกันอยู่ที่บ้านยายอ้อย ลุงเล็กเป็นบริษัทนายหน้าซื้อที่ดินนะ ขายสมมติ เนี่ยอยากให้เช่าแปลงเนี้ย เขาเช่ากันกี่ปีไม่รู้ สิบ สิบยี่สิบปี ถ้าขาย ขายสมมติว่าขายได้หนึ่งล้าน ขายได้หนึ่งล้านสองแสน แต่ให้เช่าได้หนึ่งล้าน ถ้าเป็นยายอ้อยยายอ้อยเช่าจ้ะ พอถ้าครบยี่สิบปีน้ำมันยังไม่หมดสัมปทานเขาก็เช่าต่อไปเรื่อยๆ สัญญาเช่ากันน่าจะไม่ถึงยี่สิบปีหรอก สามปี หกปี ห้าปี เขาก็จะต่อสัญญากันเรื่อยๆแบบนั้นนะจ๊ะ แต่ก็บอกชาวบ้านบอกทุกคนเขาก็จะขายจะขายอะจะขายเราก็ไม่ขัดเนาะเพราะมันเป็นที่ของเขาทุกคน สวยบรรยากาศสวย ตอนนี้อยากให้ทุกคนมาที่อยู่ในเมืองหลวงเนาะ มารับกลิ่นโอโซนอ่าลมหนาว ก็เรียก ลมหนาวปะทะน้ำเย็นๆหน้าบ้านอย่างเงี้ยปะทะน้ำแล้วก็มันเป็นคลื่นนะ มันก็จะสวยไปอีกแบบนึง มันมันตอนเนี้ยเขายังไม่ทำไร่ทำนายังไม่มีกลิ่นปุ๋ยกลิ่นยาเนาะมันเป็นบรรยากาศที่สดชื่นนะทุกคน เข้าใจคำว่าสดชื่นไหม เหมือนเรากินน้ำแข็งใสตอน อากาศร้อนๆนะทุกคน มันสดชื่นแบบมันได้บรรยากาศ รถลาก็เข้าออกรถบ่อน้ำมันก็เข้าออกเข้าออกหมู่บ้านเนาะ มัน พระอาทิตย์กำลังโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะท่าน สวยสดงดงาม สวยสดงดงาม อันนี้มันกับกล้อง โผล่แล้วครับโผล่เต็มจอแล้วครับโผล่เต็มจอแล้วจ้า สวยไปหมด อยู่บ้านนอกก็ดีจังหนึ่ง เมื่อก่อนยายอ้อย อายุยี่สิบต้นๆ ยายอ้อยก็อยู่แต่ในเมืองหลวงนะทุกคนเนาะ แข่งขันกับการเวลา แข่งขันกับการทำมาหากิน ตื่นเช้ามาใช้สมองคิดจะหาเงินหาทอง ออก ต่างจังหวัด พอได้มาสัมผัสกับการมาอยู่บ้านนอก ก็ได้ ก็ได้อีกแบบหนึ่ง โอเคทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ